มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official และวันนี้จะพาแฟนๆ ดาราเดลี่ไปพูดคุยกับ 3 สาวทรีโอ SlowSundae ที่เพิ่งจะ comeback ปล่อยซิงเกิลที่ 2 ของวงที่ชื่อว่า สตอรี่ที่รัก YourStory ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ว โดยเป็นแนว retro pop มี sound แบบเรโทรยุค 80 อีกด้วย ความพิเศษของซิงเกิลนี้จะเป็นยังไง และทั้ง 3 สาวจะน่ารักสดใสขนาดไหนไปฟังกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ พวกเรา SlowSundae ค่ะ
ขอ unfollow เธอได้ไหมเธอ เธอและน่ารักเรื่อยเปื่อย ฉันตกหลุมรัก
ฟูคีค่ะ
แบมบี้ค่ะ
อันอันค่ะ
SlowSundae แปลว่าความหวานที่ละลายช้าค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอินไปกับแบบบทเพลงของเรา ก็เลยแบบเป็นความหวานที่ละลายช้า
ก็จริงๆแล้วพวกเราเป็นตัวแทนรสชาติไอติมด้วยค่ะ หนูเป็น bubble gum แมมมี่เป็นสตรอเบอรี่บราวนี่แล้วก็อันเป็นบลัดเบอร์รี่บ่งบอกถึงความแบบแตกต่างของ character ค่ะ ชื่อวงก็คือ SlowSundae ใช่ไหมคะ Sunday ที่แบบ Sunday ไอศครีม
character สามคนไม่เหมือนกันเลยค่ะเวลาแบบออกความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็จะแบบมุมมองก็ต่างกันก็ต้องหาตรงกลาง
ใช่ แต่งตัวเอยอะไรเอย
ไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่
ของหนูจะเป็นสาวหวานเลยค่ะ แบบหวานจริงๆ เพราะว่าหนูชอบใส่เดรสมาก ทีนี้ก็จะไม่เข้ากับคีแล้ว แล้วก็อันก็ไม่เหมือนด้วย
ใช่ ของแอนก็แบบชอบชอบสีเข้มๆค่ะแล้วก็แบบว่าจะแบบ look ก็จะเป็นนิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยชอบแต่งตัวเท่ๆเสื้อหนังอะไรอย่างงี้ค่ะ
หนูชอบแต่งตัวแบบ sporty อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาจจะสดใสบ้าง หนูแบบเน้นสบายใส่กางเกงสเวตเตอร์ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสตอบรับดีค่ะ ก็เพลงแรกของเราก็จะเป็นเน้นแบบแนวคลั่งรักเหมือนกับเพลงนี้เลย จะเป็นแบบว่าแอบชอบอะไรอย่างนี้ แบบว่าแต่ว่าจะเป็นแนวขู่ๆว่าแบบเนี่ยถ้าไม่ชอบเราเราจะ unfollow นะ
ก็เป็นเพลงแนวป๊อปเรโทรค่ะ ซึ่งเพลงนี้ก็ยังคงความแบบคลั่งรักของพวกเราอยู่ เพราะว่าก็ยังคงเป็นเรื่องราวของพวกเราเหมือนเดิมค่ะ โดยที่แบบเพลงนี้อ่ะก็คือเป็น feel แบบว่าเวลาเราแอบชอบใครหรือเวลาเราแบบอยากได้เขาอ่ะเราก็จะแบบแบบอยากอยู่ในชีวิตเขาเราจะพยายามเข้าไปอยู่ในเรื่องราวของเขาทำให้เราอยู่ในสายตาของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
เพลง Story ที่รักก็คือ story เนี่ยไม่ใช่แค่ story แบบ story IG คือแบบบางคนก็จะคิดว่า story ใน IG อย่างเดียวหรือเปล่าแต่ว่ามันก็คือ story ที่แบบเป็นเรื่องราวด้วยอะไรอย่างงี้ก็อยากอยู่ในเรื่องราวของเขา
ก็อยากให้ทุกคนไปดูมิวสิกวิดีโอเพราะว่ามิวสิกวิดีโอของเราก็แบบมี quote ตอนท้ายด้วยที่แบบพรหมไม่ต้องลิขิตแต่ว่าพวกเราลิขิตกันเองก็จะแบบ <laughs> ใช่แล้ว
ถ้าอยากรู้ว่าหมายความว่าอะไรก็ต้องไปดู MV หนูเชื่อเลยว่าสามคนนี้เกินแบบเต็ม10เกิน10แน่หนูคิดว่า
ถ้าใช่ถ้าเกิดว่ามีหวานใจก็น่าจะเกินร้อยไปเลย
พูดได้เหรอคะพี่จี้
ก็โฟกัสงาน
ค่ะงาน
คำถามต่อไปเลยค่ะ
เฮ้ย ก็ MV นี้เราก็ได้ Victor Proxy มาช่วยแบบทำให้ MV นี้แบบว่ามัน joy มากขึ้น
ใช่สนุกมากจริงๆค่ะ
เขาก็ทนสภาพอากาศมากเพราะว่าของหนูเนี่ยก็คือแดดร้อนมากเป็นแดดตอนเที่ยงส่วนของอันนั้นก็แบบฝนตก
เป็นผลที่สร้างกันเอง
ใช่ใช่ Victor Proxy ก็คือทนทุกสภาพอากาศเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่อายุเท่ากันก็เลยคุยกันสนุกมากค่ะ happy
ส่วน MV นี้เราก็แบบมี 3 เรื่องราวเลย แบบเป็น part ของแต่ละคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบไม่ได้เชื่อมกันขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ แบบเป็นอะไรที่ดีใจมาก ๆ ถึงแม้ว่าแบบตัวเลขจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าผลตอบรับคือดีมาก ๆ ค่ะ ทั้งใน TikTok Challenge ด้วย
เพราะว่ามีคนมาร่วมเล่น TikTok กันเยอะมากๆ พวกเราก็แบบแอบส่องกันใช่ค่ะบ่อยมากๆ รู้สึกดีใจ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณ Friendster ขอบคุณไอซ์ติวทุกคนมากๆค่ะที่ช่วย support ค่ะ800กว่าคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนเห็นหมดนะ
เก่งสุด
อ่านเก่งสุดๆขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับ feedback แล้วก็จะนำไปพัฒนาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ของหนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยลง story ค่ะ แบบลงเฉพาะกิจอะไรอย่างงี้ แบบว่าแฟนคลับ tag มาหนูก็เอาลงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นส่วนใหญ่ของหนู
ลงชีวิตประจำวันเลยลงแทบทุกวันเลยค่ะ ใช่ ลงใช่ถ่ายตัวเอง <laughs> ถ่ายตัวเองซะส่วนใหญ่
ของพี่คงเป็นเพื่อนรอบข้างค่ะชอบแบบว่าลงเป็น moment เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ใช่ ก็เลยแบบทำให้รู้แบบได้แบบเห็นหลาย ๆ มุมของแบบทุกคนแล้วแบบ member ทุกคนก็ทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น
คือรู้สึกว่าเพื่อนๆใน
หนูก็เลย
เอ๊ะ
คือหนูจะเล่นมุกแล้วก็แบบเพื่อนเขา
มันมีอะไร
อ๋อ
มาหมดจริงจังก็เลยไม่กล้าละ
อ๋อ
เอาเลย
คือเวลาที่เราแบบว่าวงเราโดนดุมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าต้องแก้อะไรเงี้ยปรับปรุงต้องพัฒนาให้มันเร็วกว่านี้นะก็จะมีเพื่อนนี่แหละค่ะที่แบบว่าคอยอยู่ด้วยกันไปแบบทุกสถานการณ์ก็เลยรู้สึกว่าผ่านกันมาเยอะค่ะ จะเล่นมุกไหม
ไม่น่าได้แล้วมั้งคือจะบอกว่าวิธีกระตุ้นของเราคือหยิกหลังค่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือหนูพูดเล่นแต่ว่าคือพวกเราแบบจะ feel แบบว่าฉีดยากันเองแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยแบบครั้งหน้าได้ครั้งหน้าเอาใหม่อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเก่งแล้วใช่อวยกันเองเพื่อแบบ
อวยกันเอง
เข้าได้แต่ไม่นาน
ใช่เศร้าได้ห้ามนานอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่า
เราสายชิล
เราแบบมีสโลแกนแบบมั่นอยู่แล้วนะ มั่นเพราะว่าก็ฉีดยากัน
เน้นสวย
ก่อนหน้านี้ก็คืออยากเป็นนักแสดงมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบได้เข้ามาทำตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ enjoy กับการร้องการเต้นอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็รู้สึกว่าแบบต่อไปในอนาคตก็อยากแบบทำงานด้านแสดงถ้าเกิดว่ามีโอกาสใช่ค่ะ
ของหนูก็คือไม่ได้คิดว่าจะได้มาแบบว่าทำงานด้านนี้ คือหนูชอบร้องตั้งแต่เด็กแล้วด้วยค่ะ ก็คือเรียนมาตลอด แต่ว่าพอได้แบบมาทำงานด้านนี้จริงๆก็รู้สึกว่าแบบhappy มากๆอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่ามีกำลังใจจะทำทุกวันค่ะ
ของฟูคิก็ชอบร้องแบบร้องเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะแบบร้องในห้องน้ำบ้างตอนเก็บของบ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็พอได้มาทำก็รู้สึกสนุกดีเพราะว่ามันมีมากกว่าที่แบบที่แค่ร้องเฉยๆมันมีแบบขั้นตอนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ enjoy กับขั้นตอนมากๆค่ะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าหนูชอบทำงานเบื้องหลังด้วยพอเราแบบอยู่ในทุกขั้นตอนในการทำเพลงก็รู้สึกว่าอินกับมันมากๆรู้สึกว่ากว่าจะผลิตผลงานชิ้นนึงออกมาได้มันใช้เวลาจริงๆค่ะ
ที่สำคัญเลยคือเราได้ประสบการณ์แบบเจอคนเยอะขึ้นแบบมากๆเลยแบบเจอแฟนๆ Friendster iStream แล้วก็
Connection
connection ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเห็นคนหลายแบบ นี่เลยคนนี้มีประสบการณ์
ถ้าตอบว่าไม่ปวดหัวก็คงจะไม่ได้
ใช่ เพราะว่า <laughs> กว่าจะผ่านไปได้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ
น้ำตา
เพื่อนๆที่อยู่ที่ a b a c ทุกคนที่ช่วยหนูมาตลอด <laughs> ใช่ที่ช่วยแบบว่าให้ลองงานบ้าง <laughs> ช่วยจดงานให้บ้าง อันนี้ตัดลงเลย <laughs> อันนี้ลงเลย แต่ว่าจริงๆก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆเพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนก็คงแบบว่าผ่านมาไม่ได้จริงๆค่ะ
ตอนนี้หนูกับอันกำลังเข้ามศวค่ะส่วนคีเรียนอยู่ที่ ABAC ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูอยู่ศิลปกรรมอันอยู่นวัดค่ะ
นวัดการแสดงค่ะ
ของหนูก็จะเป็นออกแบบค่ะ ครอบครัวพวกเรา support กันมากๆค่ะหมายถึงว่าพอรู้ว่าเราอยากทำแล้วเรา
ค่ะ
happy กับด้านนี้แบบว่าก็พร้อมเต็มที่ช่วย
ใช่ค่ะก็หาทุกวิธีที่แบบจะทำให้เราแบบว่าได้ทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แบบ support ทุกอย่างการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนตารางซ้อมอะไรอย่างเงี้ยตารางชีวิตใช่ค่ะก็ support
ใช่เพราะว่าอย่างอันก็อยู่โคราชด้วย
ใช่
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลย
ก็แบบ ใช่อย่างเงี้ยมาอยู่ที่นี่ก็แบบปรับตัวใช้เวลาปรับตัวสักพักเลย
คือช่วงหลังๆหนูว่าเราก็ชินเวทีขึ้นเยอะแต่ว่าครั้งแรกอ่ะก็คือลนกันมากจำได้ตอนอันฟอร์ตื่นเต้นมากตัวสั่น
ตื่นเต้น ใช่ค่ะคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเจอคนเยอะๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ก็ซ้อมกันหนักแต่ว่ายังไม่เคยแบบแสดงจริงไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงแบบจะมีใครรู้จักเพลงเราไหมจะมีคน hype กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอออกไปจริงๆก็คือเอาจริงๆก็สนุกกับมันแล้วก็สนุกกับเพื่อนๆทุกคนแฟนคลับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนู happy มากเลยนะที่มีคนร้องเพลงของพวกเราได้ คือแบบงานล่าสุดอย่างงานล่าสุดที่เราไปก็คือมีคนแบบเต้นตามร้องตามคือหนูแบบรู้สึกเหมือนน้ำตาจะไหลอะตอนนั้นคือแบบมันดีใจมากจริงๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามเรามาตลอด แล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยมาเจอพวกเรา คือพวกเราจะแบบไม่มีวันนี้ถ้าขาดแฟนคลับทุกๆคนทั้ง Friendster แล้วก็ iSteam เลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราก็
ก็มาเป็น Friendster แล้วก็ iSteam ของพวกเรากันเยอะๆนะคะ โดยกันแบบโดนตกจากมิวสิกวิดีโอก่อนเลย <laughs> ก็เข้าไปดูกันได้นะคะที่ YouTube Channel Club After Class ค่ะ อยากมาเจอพวกเราตัวจริง หรือว่าแบบชม performance สดได้ที่ไหน
ใช่ได้ที่ก็ต้องไปดู plan ของพวกเราได้ที่ IG Club After Class ค่ะ ของหนูเป็น bambi__brown แล้วก็ bambi.cac ค่ะ ก็มีทั้ง2 IG ก็คือแบบ IG หลักแล้วก็ IG ค่ายค่ะ เอาไว้ลงงาน
ของอันก็คือ IG Varishly ค่ะ แล้วก็ anan.cac ค่ะ
ของฟูคิก็คือฟูคิทามุระ underscore แล้วก็ฟูคิ .cac ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยก็คือ #sorry ที่รัก challenge ค่ะ ก็อย่าลืมไปเต้นกันเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าพวกเราดูกันจริง ๆ นะคะ
แล้วพวกเราคิดท่ากันเองด้วย
ไม่ ใช่คิดท่าเอง พี่ๆก็ต้องไปเต้นด้วยนะคะ หนูรอดู
รอดูค่ะ หนูรอดู
อยากดูสตอรี่เธอแล้วเจอเรื่องฉันบ้างสักวัน อยากเป็นคนธรรมดา
ใครที่ชอบฟังเพลงแนวน่ารักสดใสสดใสแล้วก็ไม่ผิดหวังกับสามสาวแน่นอนค่ะ แถม MV เพลงนี้ยังได้หนุ่มวิกเตอร์แห่งวง Proxy มาสร้างสีสันและชวนเขินอีกด้วย ยังไงอย่าลืมไปดู MV กันด้วยนะคะ และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน B3 และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ กลับมาอีกครั้ง ดาราเดลี่มูเตลูมาร์เก็ตซีซั่น2 ชวนสักการะไอ้ไข่ช็อปเพลินๆ กับหลากสินค้าเสริมดวง พร้อมเช่าบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ร้านค้าศิลปินดารา เก่งทัชยะ พิพิมพิมพิสา และศิลปินมากมายในงาน ร่วมชมและร่วมประกวดรำเดี่ยวบวงสรวงพญานคราช ชิงเงินรางวัล 10,000 บาท แล้วพบกัน 7-9 กรกฎาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นใต้ดิน ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากการขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ